ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่เก้า เพราะเหตุนี้นับตั้งแต่วันที่เราได้ยินเรื่องนี้ เราก็ไม่ได้หยุดอธิษฐานและทูลขอเพื่อท่านทั้งหลาย เพื่อให้ท่านเต็มเปี่ยมด้วยความรู้เรื่องพระประสงค์ของพระองค์ โดยสภาพปัญญาและความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณ มัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบเก้า พระเยซูตรัสตอบว่าท่านทั้งหลายผิดแล้ว เพราะท่านไม่รู้จักพระคัมภีร์หรือฤทธิเดชของพระเจ้า โยบบทที่ สามสิบสอง ข้อที่ เก้า ไม่ใช่คนชราเท่านั้นที่มีปัญญา หรือคนอาวุโสที่เข้าใจความยุติธรรม โยบบทที่ สามสิบสอง ข้อที่ แปด ถึงข้อที่ สิบเอ็ด และข้อที่ สิบสาม แต่วิญญาณที่อยู่ในมนุษย์ และลมหายใจขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทำให้เขาเข้าใจ ไม่ใช่คนชราเท่านั้นที่มีปัญญา หรือคนอาวุโสที่เข้าใจความยุติธรรม เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงว่า ขอฟังข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าแสดงความคิดเห็นด้วย ดูเถิด ข้าพเจ้ารอคอยคำของท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าคอยฟังเหตุผลของท่าน ขณะที่ท่านสรรหาว่าจะพูดอะไร อย่าเพิ่งพูดนะว่าเราพบปัญญาแล้ว พระเจ้าจะทรงเอาชนะเขามิใช่มนุษย์ สองทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบห้า และตั้งแต่เด็กมาแล้ว ท่านก็ได้เรียนรู้พระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสามารถให้ปัญญาแก่ท่านในเรื่องความรอด โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ หนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อที่หกถึงข้อที่สิบหก ถึงกระนั้นเรากล่าวถึงปัญญาในท่ามกลางคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ไม่ใช่ปัญญาของยุคนี้ หรือของอำนาจครอบครองยุคนี้ ซึ่งกำลังเสื่อมสูญไป แต่เรากล่าวถึงพระปัญญาของพระเจ้าซึ่งเป็นความล้ำลึก คือพระปัญญาที่ทรงซ่อนไว้นั้น และที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ก่อนปฐมกาล เพื่อการรับศักดิ์ศรีของเรา ไม่มีอำนาจครอบครองใดๆในยุคนี้รู้จักพระปัญญานี้ เพราะว่าถ้ารู้จักแล้ว จะไม่เอาองค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งพระสิริตรึงกางเขน ดังที่มีเขียนไว้ว่า สิ่งที่ตามองไม่เห็น หูไม่ได้ยิน และสิ่งที่ใจมนุษย์คิดไม่ถึง คือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ พระเจ้าได้ทรงสำแดงสิ่งเหล่านี้กับเราทางพระวิญญาณ เพราะว่าพระวิญญาณทรงหยั่งรู้ทุกสิ่ง แม้เป็นความล้ำลึกของพระเจ้า อันความคิดของมนุษย์นั้นจะมีใครหยั่งรู้ได้ ถ้าไม่ใช่จิตวิญญาณของมนุษย์คนนั้นเอง พระดำริของพระเจ้าก็ไม่มีใครหยั่งรู้ได้ เว้นแต่พระวิญญาณของพระเจ้าเช่นกัน เราไม่ได้รับวิญญาณของโลก แต่ได้รับวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้า เพื่อจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่พระเจ้าประทานแก่เรา และเรากล่าวถึงสิ่งเหล่านี้ด้วยถ้อยคำซึ่งไม่ใช่ปัญญาของมนุษย์สอนไว้ แต่พระวิญญาณทรงสอนไว้ คือเราได้อธิบายความหมายของเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณ ให้คนฝ่ายจิตวิญญาณฟัง แต่คนทั่วไปจะไม่รับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้า เพราะว่าพวกเขาเห็นว่าเป็นเรื่องโง่ และเขาไม่สามารถเข้าใจ เพราะจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ก็ต้องวินิจฉัยโดยพึ่งพระวิญญาณ แต่คนฝ่ายจิตวิญญาณวินิจฉัยสิ่งสารพัดได้ ทว่าไม่มีใครวินิจฉัยเขาได้ เพราะว่าใครเล่ารู้พระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะแนะนำสั่งสอนพระองค์ได้ แต่เราก็มีพระทัยของพระคริสต์ครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความเข้าใจเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ หรือความเข้าใจของพระเจ้า มันเกี่ยวข้องกับมิติฝ่ายวิญญาณ ข้อพระคัมภีร์หลักวันนี้ก็คือโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่เก้า เพื่อให้ท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้เรื่องพระประสงค์ของพระองค์ โดยสภาพปัญญาและความเข้าใจฝ่ายจิตวิญญาณ ถ้าเราจะดำเนินชีวิตอย่างผู้มีชัยชนะ และก็อย่างเจริญรุ่งเรือง และก็เปี่ยมไปด้วยพระสิริ เราต้องรู้ เราต้องเข้าใจ และเราต้องดำเนินชีวิตในมิติฝ่ายวิญญาณ ก็คือการดำเนินชีวิตในความเชื่อ การดำเนินชีวิตที่เรามีพระวิญญาณ มีพระคำ แล้วก็มีพระวิญญาณเปิดเผยสำแดงพระวจนะที่เป็นทั้งโลโกส แล้วก็เลมานะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระวิญญาณของพระเจ้าจะเป็นผู้ประทานการสำแดงการเปิดเผยให้กับเราจะทำให้เรามีตาในสมอง มีสติปัญญานะที่มาจากพระเจ้า มันเกี่ยวข้องกับมิติฝ่ายวิญญาณ มันเกี่ยวข้องกับความเข้าใจที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงนั่นเอง เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตที่จะชนะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง เราจำเป็นจะต้องมีมิติฝ่ายวิญญาณที่จะเข้ามาในชีวิตของเราคือเอาตรงๆก็คือว่าชีวิตของมนุษย์ต้องมีเรื่องฝ่ายวิญญาณ มีสถานีฝ่ายวิญญาณ ถ้าเราไม่พบวิญญาณ ถ้าเราไม่ได้เข้าไปในมิติฝ่ายวิญญาณ เรื่องใดเราก็จะมีอีกเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะการที่เราได้พบมิติฝ่ายวิญญาณก็คือพบพระเจ้า เราจะเข้าใจเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณทั่วๆไป หรือเข้าใจโลกฝ่ายวิญญาณของคนมากมายเห็นไหม คนเฒ่าคนแก่เวลารถชนกัน เขาก็จะไปเก็บเขามีความเชื่อเรื่องฝ่ายวิญญาณของเขาก็คือว่าวิญญาณหรือผีหรือโลกฝ่ายวิญญาณมันจะอยู่แถวนั้น หรือไปบนบานศาลกล่าว อันนี้คือเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณ คนที่มีสติปัญญาในโลกนี้นั่นแหละไปทำ เพราะว่ามันมีโลกฝ่ายวิญญาณจริงไงคะวันนี้เมื่อเรามาพบเรื่องฝ่ายวิญญาณที่เป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณที่สูงกว่าใช้คำนี้ ที่พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยสำแดงให้กับคนของพระเจ้า คือการดำเนินชีวิตเข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงก็คือเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระผู้สร้าง ในหนังสือฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่สามได้บอกกับเราชัดเจนว่า สิ่งที่มองเห็นในโลกวัตถุในโลกไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตแบบชนิดต่างๆที่พระเจ้าทรงสร้าง พระเจ้าทรงสร้างสัตว์ตามชนิดของมัน พระเจ้าทรงสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารตามชนิดของมัน และพระองค์ก็ทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าก็ไม่แปลกใจที่เขาจะหลงไปเชื่อมารซาตานที่โกหกว่ามันเป็นพระเป็นเจ้าเป็นผู้สร้างถูกหลอกทั้งนั้นเลย มันไปหลอกเอวาอาดัมมาแล้ว แล้วก็ทำให้มนุษย์คู่แรกล้มลงในความบาป มนุษย์ในโลกนี้จึงหลงหายจากทางของพระเจ้า เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ไปเข้าใจในโลกฝ่ายวิญญาณที่เป็นการโกหกหลอกลวงของมารซาตาน มารซาตานได้ครอบครองได้ควบคุมโลกมิติฝ่ายวิญญาณกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าให้เขาเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุม อยู่ภายใต้ความมืด อยู่ภายใต้อิทธิพลของพวกเขา วันนี้เราทุกคนที่ต้อนรับพระเยซูคริสต์เราได้บังเกิดใหม่ เรามีชีวิตใหม่ เรามีตาฝ่ายวิญญาณที่เปิดออก เรากำลังเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณที่ถูกต้อง เป็นการดำเนินชีวิตที่มีพระปัญญาของพระเจ้า เป็นการดำเนินชีวิตที่มีถ้อยคำของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่มีวิญญาณของโลก หรือวิญญาณโสโครก หรือผีแลกหน้ากิน เพราะฉะนั้นความเข้าใจในมิติฝ่ายวิญญาณจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องใส่ใจสนใจ เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความสำคัญอย่างไม่ธรรมดา ถ้าไม่งั้นเราก็จะถูกหลอกซ้ำซ้อนซ้ำซาก เชื่อพระเจ้าแล้วก็ยังไปทำเหมือนเขา ก็ยังไปให้ผีกดขี่ข่มเหง เรายังไปถูกหลอกอีก อย่าได้ยินข่าวนะคะว่าคริสเตียนไปไหว้คนที่เขาไหว้ก็คือเขาถูกมารหลอก แล้วเขาก็เข้าไปในมิติฝ่ายวิญญาณที่ตรงกันข้ามมิติฝ่ายวิญญาณของพระเจ้า หลายคนผิดพลาดในเรื่องนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้เชื่อพระเจ้าจริงๆ เขาไม่ได้ใส่ใจสนใจพระดำรัสของพระเจ้า เขาไม่ได้เอาพระปัญญาของพระเจ้าเข้าไปในชีวิต ก็เลยเชื่อแบบงมงาย หลายคนบอกว่าคริสเตียนเชื่อแบบงมงายความเชื่อของคริสเตียนนี่แหละเข้ากับวิทยาศาสตร์ได้ มีเหตุแล้วก็มีผล รู้ที่ไป รู้ที่มา รู้ว่าใครเป็นเจ้าของโลก รู้ว่าใครเป็นผู้สร้าง รู้ว่าใครเป็นพระเจ้าที่แท้จริง เพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ ที่เราจะทำการดำเนินการดำเนินชีวิตด้วยจุดประสงค์ที่มีพระปัญญาของพระเจ้า มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ปกคลุมในโลกใบนี้พระวิญญาณของพระเจ้ายิ่งใหญ่ แล้วก็พระวิญญาณจะเปิดเผยสำแดงพระคำของพระเจ้าที่พระองค์ให้มนุษย์บันทึกเอาไว้ เมื่อเราอ่านพระคำเราต้องอธิษฐานให้พระวิญญาณเปิดเผยสำแดงในมิติฝ่ายวิญญาณก็จะถูกเปิดออก เพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าให้เราดำเนินชีวิตเข้าใจในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงและเราก็จะเข้าใจเรื่องฝ่ายวิญญาณที่ถูกต้องมิติฝ่ายวิญญาณที่เป็นจริงแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ถูกต้องไม่ถูกหลอกในมัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบเก้าพระเยซูตรัสกับพวกยิวว่าท่านทั้งหลายผิดแล้วเพราะท่านไม่รู้พระคัมภีร์เราที่รู้พระคัมภีร์ก็ขอให้เราที่จะรู้ว่าใครเขียนพระคัมภีร์ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ดลใจในสองทิโมธีบทที่สามข้อสิบหก สิบเจ็ดพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าเพราะนั้นเราจะมาให้สิ่งอื่นมาทดแทนความรู้ที่มาจากพระเจ้านั้นก็คือการที่เรากำลังอยู่นอกปัญญาของพระเจ้าอยู่นอกนะเส้นทางที่ถูกต้องหรือเส้นทางฝ่ายวิญญาณที่ผิดความรู้ในพระวจนะคำของพระเจ้าจะทำให้เกิดพระปัญญาของพระเจ้าในตัวตนของเราเพื่อเราจะรู้และเราก็จะเชื่อและเราก็จะพูดและก็ทำสิ่งที่ถูกต้องถูกเวลาเพื่อพระประสงค์ของพระเจ้าจะสำเร็จในชีวิตของเรานี่คือการที่เราเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณและมีความเข้าใจอย่างถูกต้องที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเข้าใจในมิติฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องฤทธิเดชในโฮเชยาบทที่สี่ข้อที่หกก็บอกกับเราชัดเจนถ้าเราขาดความรู้โดยเฉพาะนะความรู้ฝ่ายวิญญาณจะทำให้เราถูกทำลายการที่เราเป็นคริสเตียนและเราอธิษฐานขอพระปัญญาขอความเข้าใจความเข้าใจเป็นเรื่องฤทธิเดชความรักที่เรารักพระเจ้าแล้วก็มีโลกฝ่ายวิญญาณมิติฝ่ายวิญญาณคือพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงทำให้เราเข้าใจมีพระปัญญาของพระเจ้าเป็นเรื่องฤทธิเดชเป็นเรื่องที่เราจะได้ชัยชนะเจริญรุ่งเรืองเปี่ยมด้วยพระสิริเราต้องเข้าใจเราต้องเป็นคนฝ่ายวิญญาณเราต้องเติบโตฝ่ายวิญญาณเราต้องเป็นคนที่แช่ในพระวิญญาณและให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นแหละนะฮะเป็นผู้ที่จะเอาสิ่งที่ไม่ดีเอาการงานเนื้อหนังของเราออกไปการที่แช่ในพระวิญญาณการที่พูดภาษาแปลกๆการที่เราเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณมันเป็นเรื่องที่สำคัญมันเป็นเรื่องฤทธิเดชมันเป็นเรื่องความเข้าใจในพระปัญญาของพระเจ้าการเปิดเผยสำแดงที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นคนที่ติดสนิทกับพระเจ้าพูดภาษาแปลกๆมีความสัมพันธ์ที่ดียอดเยี่ยมกับพระเจ้านี่นะสิ่งที่ไม่ดีพระเจ้าจะลิดออกไปลิดแขนงนั้นลิดแขนงนี้ลิดสิ่งที่เป็นขยะเป็นเรื่องเนื้อหนังของเราออกไปทีละเล็กทีละน้อยออกไปทุกวันก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจในโลกมิติฝ่ายวิญญาณในพระคำของพระเจ้าในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่นะข้อที่สองข้อที่สามจึงบอกกับเราหรือข้อที่สี่ที่บอกว่านะคนที่พูดภาษาแปลกๆเขาจะเจริญขึ้นใกล้พระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าก็จะเป็นเหมือนพระเจ้าเหมือนที่สุภาษิตคนโบราณโบราณบอกว่าอะไรเราอยู่ใกล้ใคร เราก็จะเป็นเหมือนคนนั้นถ้าเราอยู่ใกล้พระวิญญาณก็แน่นอนพระเจ้าจะตกแต่งพระเจ้าจะลิดแขนงที่ไม่เกิดผลออกไปการงานเนื้อหนังนั่นแหละจะขัดขวางความเจริญรุ่งเรืองหรือการเกิดผลในชีวิตของท่านของฉันด้วยเมื่อเราติดสนิทกับพระวิญญาณและพูดภาษาแปลกๆก็จะทำให้เราเจริญขึ้นเพราะว่าการพูดภาษาแปลกๆจะมุ่งไปสู่พระเจ้าคนนั้นก็เลยเจริญขึ้นแต่คนที่เชื่อพระวจนะจะประสบความสำเร็จเชื่อบรรดาผู้เผยพระวจนะจะเจริญรุ่งเรืองจะไปต่อเพราะว่าผู้เผยวจนะพระเจ้าก็ใช้เขาที่จะไปปลุกพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของคนคนนั้นจะทำให้เขาตื่นจะทำให้เขาเนี่ยตาสว่างแล้วก็ไปต่อได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณเรื่องการดำเนินชีวิตเป็นคนฝ่ายวิญญาณมันจะทำให้เราเติบโตเป็นปัญญาหรือความเข้าใจของพระเจ้าที่จะนำไปสู่ความจริงนี่เป็นพลังที่ทำงานอยู่ในชีวิตของเราอย่างไม่ธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็นคนที่เข้าใจพระเจ้าเข้าใจพระปัญญาของพระเจ้าเข้าใจในฤทธิเดชของพระเจ้าที่พระเจ้าจะเตรียมมรดกให้กับเรามากเพียงไรเราจะต้องเป็นคนที่เข้าใจในโลกฝ่ายวิญญาณเราจะต้องเป็นคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณเข้าใจในมิติฝ่ายวิญญาณเคลื่อนไปในโลกฝ่ายวิญญาณอย่างแท้จริงถ้าไม่งั้นนะคะท่านอัครทูตเปาโลท่านคงไม่อธิษฐานเพื่อชาวเอเฟซัสบอกว่าขอให้ตาใจตาฝ่ายวิญญาณของเขานี่เปิดออกเขาจะได้รู้ตาฝ่ายวิญญาณเปิดออกเพื่อเขาจะฉลาดเพื่อเขาจะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าทรงจะเตรียมมรดกหรือจะเตรียมฤทธิเดชของประทานฝ่ายวิญญาณให้กับเขาอย่างไม่ธรรมดาจะเลือกสิ่งอื่นก่อนพระเจ้าพระเจ้าจะไม่โปรดปรานเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจนะคะว่าพระเจ้าจะไม่เป็นรองพระเจ้าจะเป็นที่หนึ่งเราจะไม่เป็นคนเห็นแก่เงินเห็นแก่การอยู่การกินอะไรก็แล้วแต่ที่มันใหญ่กว่าพระเจ้านะคะพระเจ้าไม่พอพระทัยเพราะฉะนั้นเราต้องตัดสินใจในการดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้าถ้าพระเจ้าสั่งอะไรฟังไว้นะคะเก็บไปดำเนินชีวิตแล้วก็ใส่ใจไม่ใช่ฟังหูซ้ายแล้วก็ออกไปหูขวาไม่มีประโยชน์การฟังที่มีประสิทธิภาพก็คือฟังพระวจนะแล้วก็ใคร่ครวญตรีตรองเหมือนโยชูวาบทที่หนึ่งข้อที่แปดทั้งไตร่ตรองทั้งคิดทั้งเอาไปอธิษฐานแล้วก็ไปปฏิบัติตามแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ฟังแต่ว่าเราได้ฟังแล้วก็ฟังแบบไม่มีคุณภาพแบบผิวเผินพระคำของพระเจ้าจะไม่ตกในวิญญาณจะอยู่แค่สมองของเราเมื่อเราไปทำอย่างอื่นก็ลืมไปละนกก็มาจิกถ้อยคำนั้นไปเพราะว่าดินมันแข็งใจแข็งดินมีสี่ชนิดแต่ขอให้เราเป็นดินดีก็แล้วกัน และพระเจ้าจะอวยพรคุณแน่นอนและจะมีปัญญาของพระเจ้าในสมองในวิญญาณของเราและวิญญาณของเราก็จะเติบโต นี่คือการดำเนินชีวิตที่เข้าใจในพระปัญญาของพระเจ้าในโลกมิติฝ่ายวิญญาณเห็นคุณค่าพระเจ้าเห็นคุณค่าในการอธิษฐานในการติดสนิทกับพระเจ้าเป็นคนฝ่ายวิญญาณให้คุณค่าทั้งกิจกรรมฝ่ายวิญญาณในคริสตจักรในสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเรามันเป็นการเข้าใจในโลกฝ่ายวิญญาณการเคลื่อนไปในพระสิริของพระเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้นเราต้องถามตัวเองว่าเราเดินในความเข้าใจของพระเจ้าหรือเปล่าหรือเราเดินในความเข้าใจของเราเองหลายคนเชื่อพระคำอ่านพระคำไม่ใช่ไม่ใช่เชื่อพระคำอ่านพระคำหรือบางคนมาโบสถ์บางคนใช้เวลาแต่ว่าเราไม่ได้รับการเปิดเผยสำแดงไม่ได้เข้าใจเข้าใจตัวเองเข้าใจความปรารถนาตัวเองแต่ไม่ได้เข้าใจความปรารถนาของพระเจ้าก็จะทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าไม่สำเร็จในชีวิตของท่านได้วันนี้ถ้าเราเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าเราจะเข้าใจความรักของพระเจ้า อย่าไปคิดว่าพระเจ้าไม่ได้ห่วงใยเราในเปโตรบอกกับเราว่าละความกังวลกระวายเพราะว่าพระเจ้าทรงห่วงใยท่านทั้งหลายพระองค์จะไม่ทอดทิ้งท่านเพราะฉะนั้นหลายคนห่วงอย่างอื่นจนลืมไปว่าโลกนี้มีพระเจ้าโลกนี้พระเจ้ารักเราพระเจ้าเท่านั้นที่รักเราอย่างแท้จริงจะบอกให้อย่าลืมว่าเราไม่ได้อยู่โลกนี้ตลอดไปเราจะต้องไปหาพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเคลื่อนไปในมิติฝ่ายวิญญาณเพื่อชีวิตของเราจะเจริญรุ่งเรืองจะสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงเชื่อเถอะฟันธงเลยถ้าใครที่เปิดใจให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเราพระองค์จะผลิตพลังแห่งสติปัญญาให้กับชีวิตของเราพระองค์จะเป็นผู้ที่เติมเต็มด้วยปัญญาของพระเจ้าพระองค์จะทรงเป็นพระวิญญาณแห่งสติปัญญาใครๆก็จะได้เห็นพระปัญญาของพระเจ้าผ่านชีวิตของท่านชีวิตของท่านก็จะเปี่ยมด้วยพระสิริหลายคนที่มาโบสถ์ใหม่ๆที่เขายังไม่เข้าใจนะบางคนก็เต็มไปด้วยความบาปติดเหล้ามาติดอะไรมาก็ไม่รู้ติดเหล้าติดบุหรี่สิ่งเสพติดผีพนันผีโสโครกมาเต็มไปหมดเลยแต่เมื่อเขาเปิดใจให้พระวิญญาณพระเจ้าให้ถ้อยคำพระปัญญาของพระเจ้าแล้วเขาใส่ใจสนใจเขามีความเชื่อถ่อมใจโอ้สิ่งเหล่านั้นหลุดออกไปหมดเลยเหลือแต่พระวิญญาณแห่งพระปัญญาทำให้เขากลายเป็นคนฉลาดคนฉลาดไม่ใช่เป็นคนเรียนจบสูงหรือเป็นคนโบราณโบราณเป็นคนที่อาบน้ำร้อนน้ำเย็นมาก่อนอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่คนที่ฉลาดจริงๆก็คือคนที่เป็นคนเข้าใจพระปัญญาของพระเจ้าไม่เพียงแต่เป็นเด็กหรือคนชราหรือไม่ได้เกี่ยวกับอายุไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราไปเรียนรู้มามีการศึกษาสูงคนที่มีการศึกษาสูงทำบาปมากมายเราก็เห็นจนเขาทำการวิจัยมาบอกว่าบาปที่บาปใหญ่ๆโตๆเนี่ยอยู่กับคนที่มีความรู้ในโลกนี้จะบอกให้มีความรู้ก็มีเล่ห์เหลี่ยมคนที่ทำผิดกฎหมายหรือ มีอะไรมากมายนะก็เกี่ยวข้องกับไปเรียนวิชาต่างๆมาเพื่อที่จะนะคดโกงชาวบ้านชาวเมืองหรือนะมีเล่ห์เหลี่ยมด้วยซ้ำไปนี่คือปัญญาของโลกแต่ถ้าปัญญาของพระเจ้าก็จะทำให้แม้ว่าเราจะไม่ได้จบสูงแม้ว่าเราจะมีอายุน้อยแต่ถ้าเราเปิดใจกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เชิญพระองค์เข้ามาในชีวิตท่านจะเป็นคนฉลาดเพราะว่าผู้ที่เป็นใหญ่ผู้ที่ประทานชีวิตผู้ที่ฉลาดที่สุดอยู่กับท่านไงคะไม่ใช่เราฉลาดเองแต่เพราะว่าพระปัญญาของพระเจ้าพระวิญญาณแห่งสติปัญญาอยู่กับท่านท่านจึงมีความเข้าใจ ท่านจึงกลายเป็นคนฉลาดใครๆพยายามที่จะทำตัวเหมือนคนฉลาดใครๆก็ทำได้แต่ว่าเราฉลาดแบบโลกหรือฉลาดแบบฝ่ายวิญญาณแบบความเข้าใจสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าบางคนอาจจะพูดเก่งแล้วก็ดูฉลาดแต่นั่นไม่ได้เป็นความฉลาดที่แท้จริงคนที่นะเหมือนที่พูดเราคนสูงอายุอาจจะอ้างบอกว่าฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนนะก็ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่เคารพผู้อาวุโสนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้การันตีว่าคนอาวุโสจะเป็นคนที่เข้าใจโลกทั้งใบเพราะว่าพวกพวกผู้อาวุโสทั้งหลายก็มีประสบการณ์มากจริงแต่ก็ไม่ใช่ประสบการณ์ที่มาจากพระเจ้าก็มีแต่นั่นเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ลบหลู่นั่นเป็นสิ่งที่เป็นความจริงด้วยว่าคนอาวุโสก็ไม่ได้ฉลาดเสมอในในโยบบทที่สามสิบสองข้อที่เก้าเพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้ในโลกนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนฉลาดคนที่พูดเก่งก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนฉลาดคนที่มีความสามารถก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนฉลาดคนที่ได้เกรดในโรงเรียนดีๆก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนฉลาดคนที่ประสบความสำเร็จคนที่มีความเจริญรุ่งเรืองก็หมายความว่าทุกด้านด้านครอบครัวด้านโอ้เศรษฐกิจด้านฝ่ายกายภาพด้านฝ่ายวิญญาณมันได้ทุกด้านน่ะความเจริญรุ่งเรืองมันทำให้เราเป็นคนที่มีประสบการณ์ที่มีชัยชนะที่แท้จริงเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจว่าความเข้าใจของพระเจ้าในความล้ำลึกของพระเจ้าพระเจ้าจะประทานให้แก่เราโดยพระวิญญาณผ่านทางพระวจนะเราต้องเข้าใจเบื้องหลังคือสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าทำให้เราสามารถที่จะพบความจริงที่ซ่อนอยู่เป็นพระปัญญาที่พระเจ้าจะประทานให้กับเราผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเป็นผู้ที่ใส่ใจสนใจในพระปัญญาของพระเจ้าเราจะได้รับปัญญาอย่างคนของพระเจ้าอย่างซาโลมอนที่เขาเปิดใจตอนที่เขายอมจำนนและถ่อมใจ เขาไม่หยิ่งต่อพระเจ้าเขาเปิดใจต่อพระเจ้าเขากลายเป็นคนที่มีสติปัญญาเขาเรียกเป็นสติปัญญาในทางปฏิบัติเป็นสติปัญญาที่มากด้วยความสามารถเป็นจิตใจและมีความรู้ที่พิเศษที่พระเจ้าประทานให้กับเขาได้เห็นได้คิดได้พูดและทำสิ่งต่างๆอย่างถูกต้องเมื่อซาโลมอนเย่อหยิ่งต่อพระเจ้าพระเจ้าไม่อยู่ท่ามกลางเขาเท่านั้นเขาก็เป็นคนที่ล้มละลายทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยพังพินาศย่อยยับเพราะเขาไปเปิดใจต่อมาร ต่อเนื้อหนังต่อความเข้าใจปัญญาของตัวเองทุกคนนั่นแหละอย่าว่าแต่โซโลมอนฉันด้วยพี่น้องด้วยถ้าเราเปิดโลกความเข้าใจในปัญญาของตัวเองเราล้มเหลวได้ แต่ถ้าเราเปิดใจให้กับพระปัญญาของพระเจ้าพระคำตรัสกับเราว่าพระคริสต์ทรงเป็นสติปัญญาจากพระเจ้าสำหรับเราให้เรากล่าวคำยืนยันเราจะมีพระคริสต์ทรงเป็นปัญญาของเราเรามีพระวิญญาณเป็นปัญญาของเราเรามีพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นมาตรฐานในการดำรงชีวิตที่พระเจ้าจะเปิดเผยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่คือพระปัญญาและความเข้าใจในโลกมิติฝ่ายวิญญาณที่แท้จริง สรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้าขอให้เราที่จะมีหูตาใจตาฝ่ายวิญญาณที่เปิดออกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และเป็นผู้ฉลาดที่สุด เราจะน้อมรับพระปัญญาเราจะน้อมรับพระเจ้าเราจะให้พระเจ้านำชีวิตของเราเราจะจัดการกับผีมารซาตานสิ่งแวดล้อมที่ต่อต้านพระปัญญาของพระเจ้าได้อย่างราบคาบเพราะว่าผู้เป็นใหญ่อยู่ในเราก็คือพระปัญญาของพระเจ้าด้วยและพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่อยู่ในเราด้วยพระองค์จะสร้างเราสอนเราเราจะชนะเสมอ นี่คือการดำเนินชีวิตในมิติฝ่ายวิญญาณค่ะแต่พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวิญญาณของพระเจ้าได้ทรงเจิมความคิดและทรงประทานถ้อยคำสติปัญญาของพระคริสต์อยู่ในเราทำให้เราเข้าใจในความล้ำลึกและก็ความลับต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยเป็นน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบและเป็นสติปัญญาความเข้าใจฝ่ายวิญญาณทุกอย่างเราถูกขับเคลื่อนโดยพระวิญญาณเราถูกขับเคลื่อนด้วยพลังที่มีสติปัญญาและพูดและก็ทำสิ่งที่ถูกต้องโดยวิธีที่ถูกต้องเพื่อพระสิริและพระประสงค์ของพระเจ้าจะสำเร็จในเราเราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนอาเมนได้พรค่ะ
ขอพระพรเต็มและล้นในชีวิตนะคะ
พรนะคะ
สวัสดีนะคะ
ชาโลมชาโลม